สวัสดีครับมาต่อกันในเรื่องของเลขยกกำลังนะครับเป็นข้อสี่เนาะอันนี้จะผสมกันระหว่างสมบัติเลขยกกำลังและหลายข้อนะครับ ข้อแรกทบทวนเนาะเลขยกกำลังคูณกันครับฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน นะครับให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันข้อที่สอง ถ้าเลขยกกำลังถ้าเลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะครับให้นำเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันเนี้ยมาคูณกัน นะครับสุดท้ายถ้ามีสองตัวที่คูณกันอยู่ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m นะครับเราสามารถกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปได้ จะเป็น a ยกกำลัง m คูณกับ b ยกกำลัง m นะครับ เพราะฉะนั้นมาต่อในข้อที่สี่กันนะครับ ข้อที่สี่ บอกว่าเก้า คูณกับสี่ยกกำลังสาม คูณกับห้ายกกำลังสี่ ทั้งหมดยกกำลังสี่รอบหนึ่ง แบบนี้ครับเด็กๆก็มองก่อนมองก่อน นักเรียนก็จะเห็นแล้วว่าเก้านะครับมันไม่ใช่จำนวนที่อยู่ในรูป เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะสี่ก็เช่นกัน นะครับแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนแต่ทีนี้ครับอย่างที่บอกว่าคลิปก่อนหน้าคุณครูได้บอกแล้วว่าถ้าเปลี่ยนเลยเนี่ยเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ ถ้าเปลี่ยนเลยสามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าอะไรครับ แต่ว่าตรงเนี้ย เก้าไม่มีปัญหาครับแต่ว่าสี่ตรงนี้ครับมันจะเป็นกำลังซ้อนกันหลายชั้นไปนะครับเป็นสองกำลังสองและกำลังสามและข้างนอกมันก็กำลังสี่อีกแบบเนี้ย เวลากระจายเข้ามามันก็จะงงๆหน่อยนะครับหรือมันจะทำให้เราพลาดได้ง่ายสำหรับนักเรียนที่ไม่คล่องเนาะเพราะฉะนั้นครับวิธีการที่ safe safe ที่สุดนะครับวิธีการที่ safe safe ที่สุดหนูกระจายเข้าไปก่อน กระจายเข้าไปก่อน นะครับกระจายเข้าไปก่อนก็จะเป็นเก้ายกกำลังสี่ คูณกับ สี่ยกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสี่ นะครับก็คือสี่ตัวเนี้ย กระจายเข้าไปทีละตัว นะครับ กระจายเข้าไปตัวทีละตัว นะครับตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่ามันเป็นฐานเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วคือห้ายกกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังสี่ นะครับ แล้วครับแล้วเราก็มาทำมาพิจารณาทีละตัวมีสามตัวใช่ไหมมาพิจารณาทีละตัวพิจารณาตัวแรกครับเก้ายกกำลังสี่แบบเนี้ย เราสามารถเปลี่ยนเก้าให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะได้ นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็จะเปลี่ยนเป็นสามยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่ ถูกไหม สามกำลังสองเนี่ยคืออะไรครับสามกำลังสองคือเก้านะครับ เห็นไหมใช้สีช่วยนะครับ ตัวถัดมา ตัวถัดมาครับเลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้เลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้เราต้องเอามาทำอะไรกัน มาคูณกัน นะครับเป็นสี่คูณ สามเป็นสิบสอง นะครับเอามาคูณกันนะมาคูณกันนะครับครูไฮไลท์ให้ นะครับเอามาคูณกัน เช่นเดิมครับตัวถัดมาห้ายกกำลังสี่ทั้งหมดยกกำลังสี่ทีหนึ่งนักเรียนก็ต้องนำสี่กับสี่มาคูณกัน สี่คูณสี่เป็น สิบหกก็เป็นห้ายกกำลังสิบหก นะครับแบบนี้ แล้วไงต่อครับก็ค่อยๆทำไปทีละตัวครับเวลาทำให้นักเรียนพิจารณาและทำไปทีละตัว นะครับเวลามันเจอลักษณะไหนแบบไหนก็ค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละตัว นะครับ อันนี้สามยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสี่ มันเป็นเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันถูกไหมมันเป็นเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันนะครับเราก็นำเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันเนี่ยมาทำอะไรกัน มาคูณกันก็จะเป็นสามยกกำลังเท่าไหร่สี่สองเป็นแปดยกกำลังแปด ครับคูณถัดมาครับเห็นแล้วไหมครับว่านี่ สี่ สี่เป็นจำนวนที่ไม่ใช่เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับจากเลขยกกำลังน่ารู้นะครับคุณครูเปลี่ยนได้เลยเนาะว่าสี่นะครับมันคือสองยกกำลังสอง มันคือสองยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังสิบสอง นะครับสี่เนี่ยคือสองยกกำลังสอง จากนั้นตัวหลังไม่มีปัญหาอะไรก็คูณเหมือนเดิมครับห้ายกกำลังสิบหก ถัดมาครับ สามยกกำลังแปดต้องเปลี่ยนต้องทำอะไรไหม อ่ะกลับมาแล้วครับตะกี้หน้าจอหลุดไปถึงไหนแล้วเนาะ นะครับสามกำลังสี่สามกำลังสองทั้งหมดกำลังสี่แบบนี้สี่คูณสองเป็นแปด นะครับสี่ตัวนี้นะครับมันยังไม่ใช่ฐาน ไม่ใช่เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะก็เปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะคือสองกำลังสอง นะครับห้ากำลังสิบหกเอาไว้เหมือนเดิมนะครับแบบนี้เนาะ เห็นนะครับต่อมานะครับสามยกกำลังแปด ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เขียนไว้เหมือนเดิม คูณกับ เลขยกกำลังซ้อนกันแบบนี้เลขชี้กำลังซ้อนกันให้นำเลขชี้กำลังมา คูณกันนะครับก็เป็นสิบสอง สอง ยี่สิบสี่ คูณกับห้ายกกำลัง สิบหก ไปแบบนี้มีติดอะไรอีกไหมนะครับ เวลาตอบก็ตอบได้เลย นะครับเพราะ ทุกตัว เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วนะครับทีนี้เวลาตอบนะครับตอบให้สวยงามยังไงตอบให้สวยงามโดยการเรียงครับเรียง เรียงฐาน สองยกกำลังยี่สิบสี่ คูณกับสามยกกำลังแปด คูณกับห้ายกกำลังสิบหก นะครับเรียงฐานจากน้อยไปมากนิดหนึ่งนะครับก็จะตอบอย่างสวยงามและ นะครับเดี๋ยวไปดูข้อที่ห้ากันต่อครับ ข้อที่ห้านะครับ เจ็ดยกกำลังสาม คูณกับสิบยกกำลังสี่ คูณกับเจ็ดยกกำลังห้า คูณกับสิบยกกำลังสามแบบนี้นะครับ เด็กๆก็จะเห็นว่าครูครับ สิบมันไม่ใช่ เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะผมขอเปลี่ยนเลยได้ไหม คำตอบคือได้ครับแต่ถ้าเปลี่ยนเลยเนี่ยนักเรียนจะเหนื่อยและวุ่นวายมาก ถามว่าเหนื่อยยังไงครับครูหนูดูนะ เดี๋ยวครูเขียนไวๆให้ดูนะครับเป็นเจ็ดกำลังสาม แน่นอนว่าคุณครูรู้ว่าหนูสามารถหาได้นะว่าสิบมันคือสองคูณห้าถูกไหมครับแล้วทั้งหมดยกกำลังสิบแบบเนี้ย เจ็ดยกกำลังห้าคูณกับสองคูณห้ายกกำลังสิบ แล้วหนูก็ต้องกระจายกำลังสิบไปกระจายกำลังสิบเข้าไปแบบเนี้ย นะครับแล้วก็จับคู่เลขสองเลขห้าเลขเจ็ด นะครับมันจะอยู่เยอะนะครับมันจะดูเยอะ และแบบไหนล่ะ ผมก็มองว่าไม่เยอะนี่หนักคุณครูและแบบไหนที่คุณครู คิดว่ามัน สั้นกระชับกว่านี้ ในมุมมองที่ครูจะนำเสนอนะครับคือ ในเมื่อฐานมันเท่ากันแล้วนะครับสิบกำลังสี่กับสิบกำลังสามเนี่ย ครูขอถ้าเป็นเลขยกกำลังคูณกันด้วยถูกไหมครูขอรวมมันก่อนได้ไหม ขอรวมมันก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนฐานที่เป็นสิบนะครับให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะ นะครับเพราะฉะนั้นครับคุณครูขอเปลี่ยนกลุ่มมันหน่อย เราใช้สามารถใช้สมบัติเปลี่ยนกลุ่มการคูณได้ถูกไหมก็คือนำเจ็ดมาไว้ด้วยกัน เจ็ดกำลังสามคูณกับเจ็ดกำลังห้า คูณกับ สิบกำลังสี่คูณกับสิบกำลังสาม คือคุณครูจะรวมก่อนครับจะรวมก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนฐานสิบเนี่ยฐานที่เป็นเลขสิบเนี่ย ให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะที่หลัง นะครับ โอเคนะแบบนี้ครับก็เป็นเจ็ด เลขยกกำลังคูณกันก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลขยกกำลังคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะเป็นสามบวกห้า คูณกับ สิบยกกำลังสี่บวกสาม เห็นไหมครับเลขยกกำลังคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน เห็นไหมครับก็จะเป็นเจ็ดยกกำลังอะไร เจ็ดยกกำลังแปด คูณกับ สิบยกกำลังเจ็ด พอเป็นแบบนี้ครับเด็กๆก็ทำไมครับเปลี่ยนสิบนะครับให้เป็นเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะมันก็คืออะไรนั่นเอง สองคูณอะไรครับ สองคูณห้านะครับยกกำลังเจ็ด สิบเนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นสองคูณห้าเพราะต้องเปลี่ยนให้เป็น เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ทีนี้ครับก็สบายแล้วเด็กๆเห็นแล้วว่ามันยกกำลังเจ็ดใช่ไหมครับเด็กๆสามารถทำไมได้ครับกระจายเข้าไปได้ กระจายเข้าไปได้ ก็จะกลายเป็นเจ็ดยกกำลังแปด คูณกับสองยกกำลังเจ็ด คูณกับห้ายกกำลังเจ็ด นะครับแบบนี้ก็สามารถตอบได้เลยครับสามารถตอบได้เลย เวลาตอบนะครับเวลาตอบนักเรียนก็เรียงฐานนิดนึงนะครับ เรียงฐานนี่ก็เป็นสองยกกำลังเจ็ดคูณกับ ห้ายกกำลังเจ็ด คูณกับเจ็ดยกกำลังแปด นะครับเรียงฐานนิดนึงนะครับเรียงจากน้อยไปมากโอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันข้อสุดท้ายข้อที่หก ข้อที่หกนะครับข้อที่หกมีตัวแปรผสมกันมาด้วยก็ไม่ต้องไปตื่นตกใจ นะครับก็ค่อยๆทำกันทีละสเต็ปนะครับ หกคูณกับ เอ้ยไม่ใช่สอง นะครับสอง สอง a ยกกำลังเจ็ด b ยกกำลังสามทั้งหมดกำลังสอง ให้หนูเข้าใจนะครับว่า สอง a กำลังเจ็ด b กำลังสามตัวเนี้ยมันคือคูณกันหมดอยู่กันหมดเลยนะครับคูณกันหมดเลย ครับคูณกับ ลบ สาม a ยกกำลังสอง b กำลังสอง c แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสี่ นะครับแบบนี้ วิธีการก็ค่อยๆทำครับเราก็กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปก่อน กระจายเข้าไปก่อนฟึบ ฟึบฟึบแบบนี้นะครับกระจายเข้าไป กระจายเข้าไปเราจะได้อะไรครับก้อนหน้า ก็จะได้เป็นสองยกกำลังสอง คูณกับ a ยกกำลังเจ็ดด้วยความที่ว่ามันเป็นคูณกันของตัวแปรแล้วก็ตัวเลขแล้วก็ตัวแปรกับตัวแปร เราสามารถเขียนติดกันได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเขียนเครื่องหมายคูณนะครับ สองกำลังเจ็ดทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็มา b กำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับคูณกับ ลบสามยกกำลังสี่ นะครับ เพราะว่ามาตัว จบที่ b แล้วเนาะจบแค่ตรงแค่นี้นะครับ ก็สี่กระจายเข้ามาที่ลบสาม สี่กระจายมาที่ a กำลังสอง สี่กระจายมาที่ b กำลังสองแล้วก็สี่กระจายมาที่สี่ นะครับค่อยๆไล่ไปก็จะเป็น a กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสี่ b กำลังสอง ทั้งหมดกำลังสี่ แล้วก็ c ยกกำลังสี่ แบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆทำไปทีละตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี้ย ค่อยๆทำไปทีละตัว นะครับ มาดูก่อนสองกำลังสองก็เอาไว้เหมือนเดิมเนาะสองกำลังสอง สองกำลังสอง a ยกกำลังเจ็ดนะครับแล้วเลขชี้กำลังซ้อนกันแบบนี้นำมาคูณกันถูกไหม เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ b ยกกำลังสามคูณสองเป็นหก นะครับคูณกับทีนี้ครับตรงนี้ ลบสามกำลังสี่เนี่ยเราจะเขียนเป็นลบสามกำลังสี่หรือสามกำลังสี่ก็ได้นะครับ ทีนี้คุณครูขอเขียนคาไว้ก่อนนะครับเขียนคาไว้ก่อนเป็นลบสามกำลังสี่ แล้วก็ a ยกกำลังอะไรครับ สี่คูณสองเป็นแปด b ยกกำลังสี่คูณสองเป็นแปด แล้วก็ c ยกกำลังสี่ ทีนี้ครับเราสามารถใช้สมบัติ อะไรเอ่ย เปลี่ยนกลุ่มการคูณถูกไหมครับเปลี่ยนกลุ่มการคูณได้ ด้วยนำตัวเลขมาไว้ด้วยกัน ตัวเลขไว้ด้วยกัน ติดตัวแปร a เอาไว้ด้วยกัน ติดตัวแปร b เอาไว้ด้วยกัน ครับ c ไม่มีใครก็ไว้ แยกคนเดียวนะครับ โอเค สองกำลังสองคูณกับ ลบสามยกกำลังสี่ แล้วคูณกับ a ยกกำลังสิบสี่ a ยกกำลังแปด b กำลังหก คูณกับ b กำลังแปด แล้วก็จบด้วย c กำลังสี่ นะครับครูจัดกลุ่มอย่างนี้เนาะ นะครับ ก้อนสีเหลืองเนี่ยที่เป็นตัวเลขเนี่ยคุณครูขอเปลี่ยนเป็น ขอเปลี่ยนฐานลบสามนะครับเป็นสามเลยแล้วกันนะครับก็จะเป็นสองกำลังสอง คูณกับสามยกกำลังสี่ โอเค แบบนี้ครับส่วน a a กำลังสิบสี่คูณกับ a กำลังแปด คูณการฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะเป็น a ยกกำลัง เท่าไหร่ครับ สิบสี่บวกแปดเขียนคาไว้ก็ได้ b ยกกำลังแปด หกบวกแปดแล้วก็ c ยกกำลังสี่ ต่อเลยครับก็เป็นสองกำลังสอง คูณสามกำลังสี่ a ยกกำลังอะไรเอ่ย a ยกกำลังยี่สิบสอง b ยกกำลัง สิบสี่แล้วก็ c ยกกำลังสี่นั่นเอง ครับก็สามารถตอบได้แล้วแค่นี้นะครับแต่ที่ถ้าเป็นข้อสอบช้อยหรือเป็นอะไร ตรงนี้ครับที่เป็นตัวเลขเนี้ยเขาอาจจะถามหาเป็นผลลัพธ์ก็ได้ นะครับอาจถามหาเป็นผลลัพธ์ก็ได้นักเรียนก็ใช้ความรู้เรื่อง นะครับการหา เลขยกกำลังธรรมดานะครับการหาเลขยกกำลังธรรมดา เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถตอบได้แล้วครับ ตอบไปแบบนี้เลยนะครับ สองกำลังสองคูณกับสามกำลังสี่ a กำลังยี่สิบสอง b ยกกำลังสิบสี่แล้วก็คูณกับ c กำลังสี่ นะครับโอเคนะการลักษณะการตอบอาจจะหาผลลัพธ์ตัวนี้ก็ได้นะครับที่ครูวงกลมนี้ที่เป็นตัวเลขเนี่ย นะครับอาจจะหาผลลัพธ์ก็ได้นะครับ หรือไม่หาก็ได้ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะนั้นมันให้ค่าเหมือนกันแต่รูปแบบรูปร่างหน้าตาของการตอบอาจจะแตกต่างกัน ถ้าไงเด็กๆก็ลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะครับฝึกเยอะๆนักเรียนจะได้เก่งๆนะครับขอให้สู้ๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ